อ่า เรียบร้อย ไอ้พวกนี้ตัวประกอบ ตัวประกอบช่างมัน โอเคครับ วิ่งลงข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวขอขยายหน่อย มองไม่ชัดเลย เหลือแต่ด้านล่างเดียว โอเคครับ ท่านอาจารย์ กด ท่านอาจารย์ Darkness Finger ไป โอเค หมื่นสาม เอื้อ อ่าเอาละ พลังมาแล้ว ซูเปอร์ไฮ บินลงมาช่วงล่างหน่อย โอเคครับ โอ้เฟยจัดการให้หมดเลย ฉันอายมากเลยแซนล็อก <laughs> ฉันอายกับสิ่งที่แซนล็อกทำมาก หรือว่าผมทำแซนล็อกไม่เป็นวะ มีใครแนะนำตัวแซนล็อกได้บอกได้นะว่าต้องทำยังไง damage ถึงจะแรงขึ้น โอเคครับ อ่า เป็น mobility โอเค character level up ว้าว เอา super high ถึงป่ะ ไม่ถึงว่ะ อ๋อ ถึง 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 Dragon Fang ถึง ทาแขนยาว
俺はこのナタクで
อุ้ย โดนนาราคุ นี่คือนารา มันเลือกชื่อนาราคุเหรอ
もらった。
ผมจำไม่ได้แล้วว่ะ ชื่อภาษาญี่ปุ่นตัวนี้ชื่ออะไร เออ เรียบร้อย
ここまでなのか。
มันยังไม่จบหรอกนะ จบแล้วเพื่อน เละขนาดนี้ก็จบแล้ว
ナタク、
มันชื่อนาราคุเหรอ
これこそがお前の強さだったのか。
ไอ้นากะนานาตาคุ ใช่ไหม ภาษาญี่ปุ่นของญี่ปุ่น ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค จบแล้ว โอ้ยซันล็อก โอเคครับ จบ เฮ้ย เจ็ดตัวเหรอ ข้างบนเหรอ ข้างบนหนึ่ง อ๋อ นี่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  เหลือฮีโร่ ฮีโร่ตัวหนึ่ง ฮีโร่ attack มาเลย attack มันเอาไม่ให้ล่วงเลยฮีโร่ อืม แค่นั้นแหละ มันวุ่นวายกับเอง move มา โอเค พาร์ทเลยที่เหลือมีประโยชน์ โอเคมา เอา อยากโดนก็ไม่บอก ไปล่วง อืม ไปล่วง ลาก่อย ขอนะครับ โอ้ ability โอ้โห ไม่มีช่องจะใส่แล้วอะ ไม่เป็นไรเพื่อน มันเลเวลหนึ่งเองอะไม่รู้ใส่ทำไม โอเคครับ ยิงมายิงกลับนะ แถมยิงแรงด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเนี้ย เดี๋ยวตัวนี้เราให้ฮีโร่จัดการ เดี๋ยวเราส่วนส่วนด้านเนี้ย เดี๋ยวให้การล็อตลุย ให้ ดับเบิล เอ็กซ์ จัดการ แบ่งแผนตามนี้เลย แล้วก็พวกทหารลูกกระจอกให้เป็นหน้าที่ของเดซไซด์แล้วก็ กันดั้มวิง แบ่งหน้าที่ชัดเจนครับ แต่ว่าน่าจะตายกันหมดก่อน <laughs> ดูว่าทางแล้ว เอ้าฮีโร่ โดนอีกห้าร้อยอีกโถ่เอ้ย นี่แน่เออ ยิงไป สวยครับ สวย มันยังมาต่อเนื่องอีกเนาะ โดนอีกต่อเนื่อง โอ้โห ฮีโร่ จะล่วงไหมเนี่ย โดนติดต่อกันเยอะเกินเนี่ย โอเค อ่า บินหนี บินหนีเหรอจ๊ะ โอเคครับ มีคนอยากเดินครับ จัดไปเลยครับ หลบได้ครับ สวนกลับครับ เก้าพันแปด เลยครับ มีใครอยากโดนไหมครับ ได้เลยครับ ดราก้อนแฟงครับ จัดไปหนึ่ง หนึ่ง อี เอ ครับติดคี หมื่นสี่ครับ เรียบร้อยครับ ลาก่อน นิ่งครับ มาละ อืม มาละ ก๊อตมาละ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์อยู่ไกลเหลือเกิน อืม มา อืม repair skill auto supply มา ได้เวลาเพื่อนไม่ถึง link up ได้ โอเคครับ link up ตายไหมอืม เรียบร้อย ของเครื่อง วุ๊บ ได้ของ ability อะไรเอ่ย ดุน endurance ช่างแม่ง unit level up ขอเน้นเจ้านี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ย พวกปาร์ตี้ confirm โดนเกี่ยวหลัง critical ด้วย เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ อืม ก่อนไปขอสักทีเถอะนะ <laughs> ขอเกี่ยวสักทีเถอะ ผมอยากรู้มันจะเกี่ยวไงวะ ขอสักทีเถอะ มาละ
俺のデスサイズヘルなら
โอ้โห
どんな相手もイチコロだぜ。
เฮ้ย อย่างเท่
こういう武器の扱いには
มาแล้ว
自信があってね。
บินมา เกี่ยวหัวยาน อืม เรียบร้อย ช้า เท่าไหร่ หมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่ง ฉันไม่เป็นไร ฉันยังหายใจอยู่ โอ้ยมันสวน
近づけるな。
เอ้ย มันยิงสวน ยิงสวนได้ด้วยเหรอ เฮ้ย หลบ โอ้ย เอาชิบหายแล้ว ไอ้เวน ไอ้สัตว์ละเร็วเว้ย <laughs> มาอย่างเท่
どうせ今までも眉毛で生きてきたんだ。
เฮ้ย ฉันจะไม่ยอมล่วงหรอกนะถึงโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่เท่าไหร่
だけやってやるさ。
เฮ้ย มัน ไอเด็กคนนี้มันสู้ อ่ะ เอาไปเลย ล่วงมาซะ อืม โอ้โห รอบนี้มันแรงจังวะ ตูม ขยาย จะซูมทำไม ไม่เข้าใจ จะซูมเพื่ออะไร ต้องมาขยายอีก โอ้ย ถึงไหมเนี่ย เหลืออีกสองเทิร์น ทันไหม ถึงไหม ถึงไหม ถึง สุดขอบก็ถึง ยิงให้ร่วงเลย เออ โอเค เออ เรียบร้อยครับ ขนส่งอะไรกัน ขนส่งอะไรกัน ป่งปงหวานเจี๊ยบ ไม่ถึง ทางไง โอ้ หนักไปใหญ่ อ่า ยอม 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 ยอมแล้ว ยอมแล้ว ไม่ถึงก็ไม่ถึง ได้เวลาตายแล้วพวกเองอ่ะ ลิงก์เลย โอเคครับ ไม่รอดแล้วสองตัวนี้ อืม อืม ข้างล่างไม่รอดแล้ว โอ้ character level up บาตัน โอ้ level up แกทำให้ชูทำไมแกทำให้ฉันดูแย่แซนล็อก โอเคครับ เครื่องบน โอเค จบครับ เอาไงเพื่อน ต้องยอมจำนนแล้วแหละ โอเคครับ เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดทุกอย่าง ข้างล่างก็เพิ่ม ต้องเพิ่ม อี เอ็น เพราะว่าเราใช้พลังงานไป โจ๊ด unit ด้านล่างเราทำลายหมดยัง หมดแล้วครับ ไม่เหลือ เหลือแต่ข้างบน โอ้ย ไม่ถึง ขอจ้วงหน่อยเถอะ ขอจ้วงหน่อย อืม จ้วงหน่อย ไม่ตายด้วย เฮ้ย มันสวน หลบได้ ขอยิงอัดหน้าหน่อย <laughs> ยิงอัดหน้ามันเลย เอาเรียบร้อย ลวงครับ ทำลายทันในสี่เธอ แล้วก็ฆ่ายูนิตทั้งหมด โอ้ เฮ้ย ฮิสตอรี่ อ้าวแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทางคอนเทอร์ว่าไง พวกยานขนส่งถูกทำลายเรียบร้อยแล้ว เอาละ ต่อไปก็จบทุกอย่างแล้วนะ เรารีบออกจากพื้นที่นี้กันเถอะ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น เอ้า เหมือนโดนล้อมอีกรอบนึง มาอีกสอง สาม หก เก้า สิบสอง โอ้ เยี่ยมเลย เหมือนว่ามันจะบังคับไม่ให้เราออกจากที่นี่อะนะ ใช่แล้ว ตอนนี้พวกเราต้องทำการหลบหนีแล้วนะ ต้องเปิดเส้นทางหนีแล้ว ใช่แล้วครับ เพราะว่าทำลายเรียบร้อยแล้ว โอ้ มีสัญญาณส่งเข้ามา อะไรกัน เหมือนมีบางอย่างกำลังวิ่งตรงมาทางนี้ อะไรเอ่ย อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าไงนะ มันมาด้วย มันมาด้วยแบบใหญ่มากๆเลย แต่มันไม่ใช่แอริส เอาแล้วไง อะไรมา แต่ไม่ใช่แอริส คล้ายๆแอริส แต่ไม่ใช่ อ๋อ ทอกีสนี่เอง สัญญาณดัง นี่มันหุ่นใหม่ของออสอย่างนั้นเหรอ ดูใน Data ข้อมูลแล้วไม่เห็นมีข้อมูลที่บ่งบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นของออสเลยนะ เจ้ากันดั้มศูนย์หนึ่งนัก ไอ้นักบินกันดั้มศูนย์หนึ่ง ฉันได้ยิน ได้ยินฉันไหม เออ ใช่ ฉันเคยสู้กับนายแล้วนะ มาสู้กันอีกครั้งหนึ่งเถอะ แล้วจะได้รู้ว่าใครแกร่งที่สุด ยอมรับการต่อสู้นี้ซะ นายเป็นนักบินกันดั้มนะ นายต้องชอบ อะไรวะ ข้อเสนอนี้แน่นอน <laughs> เออ คิดไม่ออก <laughs> ฮีโร่ไม่ตอบครับ ฮึม ชัยชนะครั้งนี้จะต้องเป็นของฉันอย่างแน่นอน โอ้ เขามั่นใจมาก นายไม่มีคำถามอะไรเลยสินะ เพราะฉันรู้สึกว่าฉันต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีกับทอร์กรีสเพื่อจัดการแก โอ้ เขามาด้วยความมั่นใจ มากันดั้ม มาดวลกัน ดวลกันแน่นอนครับ แล้วก็เอออันโน โอเคครับ มา มีอะไรเพิ่มเติมไหม ข้างบนอีกสาม ข้างล่างอีกสาม ง่ายมากๆ ของกล้วยกล้วย เลือดมีเท่าไหร่ ล่วงไปซะ <laughs> ล่วงไปซะ เออ ล่วงไปซะ เออ ล่วงไปซะ เออ ฉันไม่มีทาง ไป ล่วงไปซะ เอานี่ เอาของมาให้สักที controller เหรอ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะแต่งอีกทีนึง มันเลเวลหนึ่งเองอะ ไม่รู้ไปทำไม ข้างบน อ่ะ ลงข้างล่างครับ มาแล้ว ลงมาช่วยแล้ว ขอขยายก่อน มันจะซูมทำไมวะ โอเคครับ อืม ขอเช็ครอบๆก่อน ดูเฟยเคลียร์นี่เลย ดูเฟยจัดการได้ อืม เรียบร้อยหนึ่ง เดี๋ยวนี้ โอเค เรียบร้อย สอง โอเค ได้แล้ว ability อืม เอาใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อน ถ้าเอาข้างนอกมันเสีย เฮ้ย มันเสียเงินเพิ่ม ถ้า ถ้าเก็บอย่างนี้ได้ก็เก็บก่อน เดี๋ยวค่อยไปปรับแต่งอะไรอีกทีนึง อื้อหือ เอื้อ ลาก่อย ตรงนี้ มาได้ท่านอาจารย์จัดการเลย เฮ้ยเดี๋ยว อ่า สามตัวนี้ก็ได้ มา เอาเองก่อนแล้วกัน ไกลๆดี เบ่งพลังมัน อืม เอ้ย อ้าย กำหมัดแล้วนะ อื
これで終わりにしてくれる。
ม ทุกอย่างมันจบแล้ว อืม
今こそ
และนี่คือท่าไม่ตาย ของสำนักบูรพาไร้พ่าย
赤波
ฝ่ามือ
延長。
ทลายสวรรค์ มีมือมาด้วย บีบหน้ามัน เออตลกหน้า เรียบร้อยครับ <laughs> ไปแล้วครับ ยังสวย เป็นไปไม่ได้
ここまでなのか。
เป็นไปแล้วครับ แต่ คลิปนี้ยาวแน่นอนผมว่า อาจจะตัด อาจตัดหลาย part ด้วยแหละ
どこぞのバカ弟子が師匠と呼ぶうちは、
ฉันคือมาสเตอร์เอเชีย
この東方不敗、
แล้วก็ไม่มีใครมากล้าต่อยอนกับฉันได้ซึ่งหน้าต่อหน้าหรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่เรื่องของมึงเลย
拳をもって答えてやらねばなるまいぜ。
<laughs> เรื่องมึงเลยเก่ง โอ้ย มา โอเค ไกลๆก็ Darkness Finger นี่แหละ อืม ไป เออ โอเค มาต่อ ตัวที่สาม แค่มีท่ายิงก็พอแล้ว สู้ได้แล้ว มาสเตอร์เอเชีย โอเคครับ ด้านล่างจบแล้ว อ่า Heavy Arm จัดการได้อยู่แล้ว อ่ะ ขยับนิดนึง อ่า ผมอยากให้ดูท่านี้ ท่านี้มันกระเส่ามาก
ガトリングを使用する。
เอาละ นี่คือปืนกล ใช่ มาแล้ว บินขึ้นมา
その機体の相手なら
มาบินขึ้นไป
なんとかなるだろ
แล้วก็ยิงอัด เฮ้ย โอ้ย เดินเข้ามาแล้ว ปืนยิงอัดหน้า อื้อหือ
う。やらせるか。
โอ้โห โหด โหดเกิน พ่อคุณ จอแตก อืม แล้วก็ถอดหน้ากาก ไม่เลย สุดยอดจริงๆ เจ็ด แปดพันเจ็ด
やられただと。
ไปไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับ สำหรับโทรวาบาตัน มา บินเข้ามา
任務完了。また自爆装置が無駄になったな。
ภารกิจเรียบร้อย ทำลายล้างเรียบร้อย โอเคครับ ได้แล้วทำลายล้างต่อ โอเคครับ ตัวล่างต่อเลย อืม โอเค ร่วง แล้วก็ แอทแทก ตัวนี้ต่อ โอเคครับ อืม ผมว่าหลังจากนี้ผมอาจจะไม่ฟาร์มแล้วนะ ผมอาจจะลุยยาวๆแล้ว เพราะว่า ผมคิดว่าหุ่นผมนี่ พร้อมบวก พร้อมบวกทุกซีซั่น ไปเลย อืม แต่ว่าอาจจะนานนิดนึงตรงช่วงว่าผมจะต้องตัด part อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเหมือนเดิมนะ ผมจะลงพร้อมกันทุกทุกครั้งนะครับ ที่ตัดเสร็จ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะได้ไม่ อ่า เนื้อเรื่องมันจะไม่ขาดตอน อาจจะมีบาง part ที่เป็นแบบแบบคุยอย่างเดียวเลยนะครับผม บาง part ก็จะแบ่งการต่อสู้กันเป็นยกหนึ่งยกสองอะไรอย่างงี้นะ ไปก็ต่อเนื่อง ตั้งแต่เองยิงได้นี่มันสบายเหลือเกิน เคครับ เรียบร้อย โอเคครับ ที่เหลือช่างแม่ง อ่า เอาเขาไปหามาสเตอร์เอเชียเฉยเลย เอาไป อืม ล้วง อืม โถ่เอ้ย หาเรื่องจริง ไปเรียบร้อย บินมาอีก เอาไป ฝ่ามือคาดทลายสวรรค์ จะดูทำไม <laughs> ดูครั้งเดียวพอแล้ว เอาว่ะ หลบดิ ดูดิหลบได้ไหม เออ หลบได้นี่ อันแน่ มาหาก๊อต มาหาก๊อตสินะ มา เติมช้ากันจังเลย ข้างบนต้องเติมด้วยเหรอ โอเค มา มาหาก๊อตเหรอ ก๊อตบอกจัดให้ ไป ก๊อตท่าหนึ่ง defense หน่อย defense หน่อย โอเค ปึ๊บ มา เอ้ย ท่านี้มันได้นี่หว่า เอ้ย เอาจบทีเดียวดีกว่า โอเค เฮ้ย มันมีอีกตัวเหรอ เอ้า ยูนี่ เรียบร้อย ไป ตายให้หมด อืม อืม อม เรียบร้อยครับ ได้ ability ไม่ ไม่มีช่องใส่ โอเคครับ ไป จบแล้ว Character level up ต่อ Unit level up อืม เอาทีหนึ่ง แล้วก็ขอเพิ่มเลือดหน่อยแล้วกัน สองหมื่นแล้ว อืม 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 โอเค เรียบร้อยครับ จบ ไปดูเรื่องกันต่อ พวกกันดั้นได้ทำลายฝูงบินของเราเรียบร้อยแล้วค่ะท่าน เอาชิบหายแล้ว ไม่คิดว่ากันดั้มจะมีพลังมากขนาดนี้ เอา เจ้าดูถูกพลังกันดั้มเกินไป ยานขนส่งฉุกเฉิน รีบออกไปปฏิบัติการเดี๋ยวนี้ อ่าแล้วครับ ต้องรับ ต้องกลับไปรับแล้ว เกิดอะไรขึ้น ใครให้อำนาจเธอ แผนของฉันมันยังไม่ล้มเหลวนะ ยังไม่ยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังดื้ออยู่ แผนมันพังแล้วนะยังไม่ยอมอีกเหรอ เอาป้อมสอยเอาอากาศออกมาอวกาศวะอากาศออกมาเออเจ้าป้อมสอยยิงนะครับผม ป้อมสอยอวกาศงั้นเหรอหมายความว่ายังไงกัน ใช่ เรายังงงอยู่เนี่ย ป้อมสอยอวกาศหรือป้อมอวกาศปืนอวกาศหรือปืนยิงอัดอากาศหรืออะไรวะ งงไปหมดแล้วอ่าแล้วครับมายืนเท่กันแล้ว คำเตือนถึงนักบินกันดั้ม อ๋อปืนที่ยิงจากอวกาศลงมาโอเคเข้าใจละ เรามีขีปนาวุธที่พร้อมจะยิงโคโลนีของพวกแกแล้วนะ เอาละครับขีปนาวุธมาขู่ เพียงเท่านี้ อาณานิคมทุกคนจะอยู่ในกำมือของฉัน เอาแล้วไง ไม่เพียงเท่านั้นจงยอมแพ้เถอะกันดั้มแล้วมามอบตัวกับเราซะเอา พวกมันกำลังเล็งไปที่โคโลนีงั้นเหรอ เอาชิบหายแล้วทำไงดีวะ สี่คนนี้ทำไงดีคิดเราคิด นะดูต่อไป ยกมือขึ้นแล้วยอมแพ้กันดั้ม บ้าเปล่าเออ ใช่ ฉันไม่ชอบวิธีการของออสเลยสำหรับฉันนะ <laughs> ดูกระจอกไปเลยใช่ไหม แพ้แล้วหัวร้อน ปึ๊บเอาทอกี้ลงมาว่ะ นี่มันมากเกินไปละ เหมือนเทสน่าจะไม่เห็นด้วยนะครับผม เธอนี่มันโง่จริงผู้พัน นั่นไงครับเทสด่าละ ว่าใครโง่มิทราบเอาแล้วไงแล้วบ้าอำนาจด้วยแพ้เขาแล้วหัวร้อน นี่มันใช่สิ่งที่ท่านผู้นำต้องการอย่างนั้นเหรอ เออใช่เทสต้องถามละ ข้าเพียงต้องทำตามทัศนวิสัยของท่านผู้นำต่างหาก ใช่เหรอ รู้สึกเทสคุยกับทาซิไม่ไม่เป็นอย่างนี้ดิ เธอมันไม่เข้าใจทัศนวิสัยของท่านผู้พัน เฮ้ยเธอมันไม่เธอมันไม่เข้าใจ ทัศนวิสัยหรอกผู้พัน เอาแล้วไงด่าแล้วฉันไม่เคยล้มเหลวในแผนการเข้าใจไหมเซตนายต่างหากที่ล้ม ที่ล้มเหลวเอาแล้วไงเริ่มโทษกันไปโทษกันมาแล้ว ไม่ค่ะคุณต่างหากเลดี้อูเนล คุณต่างหากที่ล้มเหลวนั่นแหละ เออเอาดิแผนมันไม่ work แต่แรกแล้ว เป้าหมายของเราคือการทำลายพวกกบฏนะคะ การเกี่ยวข้องกับพลเรือนไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของมันใช่ นี่คือกฎของเรา แสดงว่าเลดี้อูเนลทำอะไรอยู่ แค่โจมตีแค่ครั้งเดียวเองพวกอาณานิคมก็หายไปแล้วโลกเล็กๆที่เต็มไปด้วยผู้คนที่น่าสงสารและพวกเขาก็เรียกตัวเองนี่ว่ากบฏเอา เขาก็ไม่เคยพูดนะว่าเป็นกบฏ เอาแล้วไง เลดี้อูเนล เธอเป็นอะไร เธอเครียดเหรอ <laughs> เจ้าพวกนั้นน่ะเดี๋ยวข้าจะจัดการมันเอง ยิง missile ได้เอาแล้วไง มันจะทำลายโคโลนีแล้ว ไม่ เธอต้องหยุดเดี๋ยวนี้ เอาแล้วไง เหมือนแบบว่าไม่ไม่ถูกต้องแล้ว อายไม่คิดเลยว่ามันจะมาถึงจุดนี้ เอาแล้วไง เริ่มยิงกันมั่วซั่วแล้วเลดี้อูเนล อุ๊ย มีสัญญาณแทรกเข้ามา ใครเอ่ย ได้โปรดฟังทางนี้ออส ฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะกลายเป็นแบบนี้นะ นั่นน่ะสิ นาย นายเป็นใคร แฮกสัญญาไม่ได้ เฮ้ย ใครแฮกเข้ามาวะน่ะ ดูโอ้งงเงี้ย เพราะว่าไม่ได้แฮกฝั่งนี้ เขาเป็นคนส่งมอบภารกิจ เขาคนเดียวแหละ ที่อยู่หนึ่งในห้า ก็คือห้าคนนี้เป็นหนึ่งในห้าคนสร้างกันดั้ม ด็อกเตอร์เจเหรอ ชาวโคโรนี่ไม่ต้องการทะเลาะกับคุณออส ฉันเป็นคนเดียวที่เลือกจะโยนลูก ลูกระเบิดลงไปเองนะ เออว่ะ ไม่ให้อาณานิคมเป็นเดือดร้อน คุณคิดว่าวิธีการจะทำลายของคุณนั้นมันดีอย่างนั้นเหรอ คุณจะมีแต่ความอับอาย และแสวงหาในชัยชนะอย่างนั้นเหรอ ก็คือแบบจะทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะอย่างนั้นเหรอ ถ้าแบบนั้นเราก็ขอประกาศว่าเรายอมจำนน อืม เอาแล้วไง คือโคโรนี่ไม่ได้มีปัญหากับออสหรอก แต่ว่าเลดี้อูเนลแม่งไปแล้ว เราประกาศว่าเราขอยอมแพ้นะ ย้ำว่าขอยอมแพ้ แต่กันดั้มจะไม่ใช่ของคุณ จงจำไว้กันดั้มจะเป็นของเรา รับทราบคำสั่ง อ้าวแล้วไงฮีโร่ว่าไงต่อ ปึ๊บหุ่นยืนนิ่ง เอาระเบิดหุ่นทิ้ง ตรงนี้บึ้ม ฉากในการ์ตูนนะชัดระเบิดหุ่นทิ้งเนี่ย เรียบร้อยครับ นักบิน เฮ้ย ทำไมนักบินเขาต้องทำอย่างนั้นด้วย นั่นดิเซตก็งง บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา เจ้านี่มันกล้าทำจริงๆเว้ย <laughs> ดูโอมันไม่อยากระเบิด โถ่เอ้ย ความเจ็บปวดนี้มันอะไรกัน ร่างกายฉัน ในหัวใจฉัน ทุกคนแบบเจ็บปวดในการยอมแพ้ บาตันบอกเราต้องไปกันแล้ว โอเคครับ ยอมจำนนแล้วก็ฮีโร่ระเบิดหุ่นโทว่า ถึงจะยอมแพ้ก็เถอะ นายสู้ไม่ได้หรอกถ้านายขาดความมุ่งมั่น แต่ว่าเขาน่ะยอมรับทุกส่วนของเขา ก็คือความยอมรับความพ่ายแพ้ ก็เลยระเบิดหุ่นทิ้ง พวกนี้มันซ่อนอยู่หลังอาณานิคมจริงๆด้วย อืม เหมือนดิโอก็นั่งสงสัยละ อะไรกันวะเนี่ย เราไม่สามารถสู้ได้ละ กันดั้มตัวไหนยังพอขยับได้บ้างอะ จะกลับไปหาอาณานิคมเหรอ ฮิตเหรอ Hit the colony หมายความว่าไงวะ เขารู้เรื่องทั้งหมดเลย แต่เขาก็ยังทำต่อ เหมือนแบบคอเทียวินเนอร์เริ่มโกรธแล้ว ตอนนี้คือถ้าในการ์ตูนยังสับสนกันอยู่ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับผม กลับมาที่ศูนย์บัญชาการครับ เลดี้ยูไนเกิดอะไรขึ้น เรากันดั้มหยุดการโจมตีแล้วครับ แล้วก็หยุดการเคลื่อนไหวแล้วด้วย แน่นอนครับ ระเบิดตัวเองขนาดนั้นก็ต้องหยุดการเคลื่อนไหวละ แกคิดว่าฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ กันดั้ม โห นี่มันร้ายเหมือนกันนะเนี่ย เลดี้อูเนลเนี่ยฮะ ท่านผู้พันคะ มีข้อความส่งมาถึงขั้นค่ะ ผู้พัน อ่า จากฟาบาทค่ะ ใช่ไหม ต้องเรียกว่าฟาบาทสินะ อะไรนะ มันเขียนว่า Great เหนือสิ่งอื่นใด แปลว่าอะไรวะ อะไรนะ ใช่ กูก็งงเหมือนกัน Great Rainy Un อืม คืออะไรวะ เขียนมาแบบนี้ เอ้า แล้วตัดจบเลย อ่า จบ จบแล้ว จบ stage clear วู้ โอเค มาครับผมดูสกอร์กันหน่อย โอ้โห การอต การอตค่าไปสิบเก้าเหรอ level up อือหือ อูเฟยไปสิบห้า มาสเตอร์เอเชียสิบสาม โอเคครับผม ไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบด้วยนะครับ อ่า stage นี้อาจจะนาน อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่าผมอัดไว้เนี่ยเกือบสองชั่วโมง ผมพยายามตัดเป็น part สั้นๆ เพื่อให้ดูกันง่ายนะครับ ผมบาง part อาจจะเป็นการคุยด้วยซะส่วนใหญ่นะครับ บาง part ก็จะแบ่งการช่วงสู้หน่อยนะครับผมเนี่ยก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง RillakkuBank ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ stage ต่อไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย